เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ro Story ใน part ที่สองของ Turtle Island Quest นะครับ ซึ่งใน part นี้นะครับ เราจะมาเริ่มเรื่องกันที่ปราชญ์แห่ง Turtle Island นะครับ คนคนนี้นะครับก็คือโจนาธานนิลิเลียนะครับ โดยถ้าถ้าดูจากการมโนเนี่ย โจนาธานเนี่ยยังดูแก่น้อยกว่าชายขี้เมาในโรงแรมที่ผับของอัลเบอร์ต้านะครับ แล้วก็แต่ดูแก่กว่าโกตันบูนะครับ ซึ่งถ้าดูจากปากคำแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวเอามาพูดตรงนี้ทีหลังดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปพูดกันตอนที่ในฉากที่ผมทำ quest นะครับ อ่า ตัวโจนาธานเนี่ยเขาจะบอกว่า อยากรู้หรือเปล่าว่าทำไมเกาะ Turtle Island ถึงมีชื่อว่าเกาะ Turtle Island เหตุผลนั้นง่ายมากก็คือตัวเกาะนั้นมีรูปร่างเหมือนเต่า และปรากฏการณ์ธรรมชาติหมอกที่อยู่รอบๆเกาะเนี่ย เกิดจากน้ำตก น้ำตกในถ้ำที่เกาะเต่า มันทำให้เกิดหมอกขึ้นมา นี่แหละการเรียนรู้ทำให้พวกเราเข้าใจและก็ไม่มีความขาดกลัว แต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่เรื่องนึง เพราะว่าเราไม่สามารถหาสิ่งที่เรียกว่าชิ้นส่วนอัญมณีได้ ดังนั้นเขาจึงต้องศึกษาต่อไปถึงเรื่องนี้ อ่า นี่คือคำบอกเล่าของปราชญ์แห่งเกาะเต่านะครับ แล้วก็ที่ข้างๆของเขาเนี่ยจะมีหนังสือที่เรียกว่าบันทึกการเดินทางอยู่นะครับ ซึ่งถ้าอ่านเนื้อข้างในแล้วเนี่ย มันก็คือบันทึกการเดินทางที่ลงชื่อด้วยโจนาธานนิลิเลียนะครับ มันคือบันทึกการเดินเรือนั่นเอง ซึ่งในบันทึกเนี่ยก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ว่าเวลานี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เช่น ในเวลาตีสามเนี่ยเกิดท้องฟ้ามืดครึ้มมองไม่เห็นระยะทางข้างหน้าแม้แต่ร้อยเมตร ซึ่งดูแล้วก็เหมือนว่าพวกเขากำลังเข้าไปในหมอกรอบเกาะเต่านะครับ แล้วก็ต่อมาคือพ่อครัวของเขาตายขณะเดินอยู่บนดาดฟ้าเรือ เพราะว่าโดนเสากระโดงหักใส่หัว และสาเหตุที่หักที่เสาหักลงมาเนี่ยก็เพราะว่าไปชนกับหินโสโครกนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับเขาก็ให้คนงานสองคนขึ้นไปซ่อมแซมที่ดาดฟ้า แต่ว่าก็ถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดที่แอบขึ้นมาบนเรือตอนที่ชนหินโสโครก ทำให้ลูกเรือทั้งสองเสียชีวิตลง เรายื้อเวลาที่เรือจะล่ม และเราก็สามารถกู้ทุกอย่างได้ แต่เราก็ต้องเสียเสบียงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีอยู่ จำนวนหินโสโครกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และใหญ่ขึ้นทุกขณะ เขียนโดยกัปตันโจนาธานนิลิเลีย และถ้าเกิดว่าเรากดคุยซ้ำนะครับ มันก็จะเริ่มเข้าสู่บันทึกบันทึกส่วนที่เปื้อนมีลา มีสาหร่ายนะครับ เขาจะบอกว่า วันที่ โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สมบัติหายากที่เราไม่สามารถพบได้โดยง่ายในทวีปหลักถูกซ่อนไว้ในเกาะเต่าแห่งนี้ พวกเราพบสมบัติมีค่ามากมาย และสมบัติมีค่าบางส่วนพวกเราจะกลับไปไว้นำไปไว้ที่อัลเบอร์ตา ส่วนที่เหลือเราจะทิ้งไว้ที่นี่ สมบัติที่เราทิ้งไว้เราเก็บไว้ในหีบที่มิดชิดและนำมันไปซ่อนไว้ โดยสมบัติที่ถูกซ่อนจะอยู่ในบางแห่งของชั้นสี่ด้านล่างสุดของเกาะแห่งนี้ หีบที่เราใช้สร้างมาจากวัสดุเดียวกับหีบที่เราพบในบริเวณชั้นล่างสุด หีบทั้งหมดเหมือนวัตถุโบราณที่สร้างโดยอารยธรรมโบราณ แต่ว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นด้วยวิทยาการที่ล้ำสมัย ดังนั้นพวกเราจึงคิดว่าพวกเขาจะต้องมีอารยธรรมที่สูงมาก และในหน้าสุดท้ายมีคำใบ้ของพิกัด quest แรกที่เราจะต้องไปนะครับ อ่า โดยจะมีการบอกว่ามันเป็นหินรูปเต่าหินรูปกะโหลกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้รับ ไอเทม Security Key นะครับ แล้วก็จบปิดบันทึกการเดินทางถ้าคุยซ้ำอีกรอบนึง โดย quest นี้จะไม่ขึ้นในหน้าต่าง quest นะครับ เราจะต้องเป็นคนจดบันทึกทุกอย่างแนะนำนะครับ บอกเลยว่าให้จดบันทึกเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้องต้องมาเปิดหาเดินหาใหม่นะครับ คือเปิดหาซ้ำไม่ได้ด้วยในในบันทึกในการเดินทาง แต่ว่าด้วยความที่ตอนผมทำเนี่ย ผมอัดคลิปไว้ทำให้ผมมาเปิดย้อนได้ว่าผมต้องไปพิกัดไหน ซึ่งบอกเลยว่าปวดหัวมาก ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้จดพิกัดไว้หรือพลาดไปแล้วเนี่ย ก็คือต้องเดินคุยกับจุดที่ซ่อนสมบัติทั้งหมดที่เกาะเต่ามีนั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็ไปหาโกตันบู เขาบอกว่าถ้าเราคุยจ่ายเงินไปเกาะเต่าบอกว่าหลังจากฟังเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับเกาะเต่าแล้วท่านยังอยากไปอีกเหรอ เอาล่ะอยากไปก็ได้จ่ายมาหนึ่งหมื่น แล้วเราก็เดินทางไปที่เกาะเต่านะครับ อ่า แล้วก็นี่คือการเดิน quest นะครับ ก็ดูกันไปนะครับ ขำๆสนุกสนุก อืม จะว่ายังไงดี ถ้าโดยการสันนิษฐาน เริ่มจาก เอ็น พี ซี ตัวแรกก็คือชายแก่ขี้เมานะครับ เขาบอกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนมีนักเดินทางนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่มากก็คือโจนาธานนั่นเอง คำว่าหลายสิบปีเลยนะ แล้วบอกอีกว่าเป็นคนที่ค้นพบ Turtle Island ในยามชรา อ่า แล้วต่อมาคือโกตันบู โกตันบูบอกว่าในตอนนั้นอ่ะเขามีวัยเพียง ยี่สิบ ปี วัยเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น ก็ได้เดินทางไปหาเกาะ Turtle Island และถ้าดูจากลักษณะหน้าตาของโกตันแล้วเนี่ย หัวงอกขนาดเนี้ยอายุน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แต่ถ้าดูแล้วมันยังหนุ่มอยู่มันน่าจะ ห้าสิบหกสิบ ก็ตีเลยว่า ถ้า ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ เนี่ยก็คือผ่านมา สามสิบ ปี แล้วในตอนนั้นโจนาธานเนี่ยอยู่ในวัยชราแล้วถึงได้ค้นพบเกาะ Turtle Island ได้ แต่ดูแล้วเนี่ยปราชญ์แห่งเกาะเต่าที่เป็นตัวโจนาธานเนี่ยกลับดู ฟิตปังเหมือนคุณลุงในเกมเทคเคนที่หัวโล้นไปข้างบนแล้วก็ด้านข้างมีผมชี้ออกมา คือมันแบบ มันยังดูมันยังดูไม่เหมือนคนอายุร้อยกว่าปีเลยอะ่ะ คือ แล้วถ้าพูดถึงสมบัติในเกาะเต่าเนี่ยเขาบอกว่า ค้นพบทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นชิ้นส่วนอัญมณีลึกลับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงยาอายุวัฒนะด้วยหรือเปล่า แล้วก็ตัวใน quest เนี่ยในเกมเนี่ยนะในเกมแรกเลยอะ มีหลายอย่างหลาย quest ที่เกี่ยวข้องกับยาอายุวัฒนะ อย่างเช่น เอ็น พี ซี ทำบอยแคป ที่เป็นตาลุงที่ยืนอยู่ในผับเขาบอกว่า อยากได้ยาอายุวัฒนะ เอา tiger fruit skin สิบอันมา และจะให้บวกมอยบอยแคป แล้วก็ อย่าง item อีก หลายชิ้นที่เกี่ยวกับความเป็นอมตะหรือยาอายุวัฒนะก็อย่างเช่นพื้นฐานเลย ดอกเต็ม ดอกเหลือง อีกไดชิลซีด เอ้ย อีกไดชิลฟุต อันเนี้ย ตามตำนานของชาวนอส หรือว่าตามตำนานเทพทั้งหลายเนี่ยเขาจะบอกว่า ต้นของอีกดาชิลเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นอมตะ ที่นีดฮอกเป็นมังกรอมตะได้ก็เพราะว่าได้อยู่คู่กับต้นไม้โลกต้นนี้นี่เอง เอ่อ ผลของมันน่ะมีความสามารถในการฟื้นฟู ชุบชีวิต ย้อนวัย มอบความเป็นอมตะ ความเด็ก ความสาว ความหนุ่มได้ ดูแล้วตัว quest เนี่ยมีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นยาอายุวัฒนะมาก ซึ่ง อันนี้ก็ไว้ว่ากันต่อไป แต่ตัวผมเนี่ย ถ้าให้ผมคิดเลยนะสันนิษฐานเลย โจนาธานเนี่ย คือ กินยาอายุวัฒนะมา ก็เลยยังมีชีวิตอยู่มาได้ และถ้าถามว่าชายแก่ขี้เมาในโรงแรมเป็นใคร ผมก็คงตอบว่าชายแก่คนเนี้ยคือวันหรือนักดาบที่ บันทึกที่โกตันบูพูดถึง เขาคือวันที่เป็นนักดาบที่พิชิตเกาะเต่าด้วยตัวคนเดียว เพราะอะไรอะเหรอ อืม ผมว่าเขารู้เรื่องเกาะเต่ามากเกินไป อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครรู้จัก ในขณะที่โกตันกับโจนาธานเนี่ย บอกว่ารอดจากเกาะมาสองคน ซึ่งซึ่งทั้งสองก็มีตัวตนจริงๆอยู่ และอีกคนหนึ่งในบันทึกที่ฉายเดี่ยวพันลี้อย่างวัน วันน่าจะเป็นชายแก่ขี้เมาได้ เพราะว่าถ้าดูจากความกินยาอายุวัฒนะมานะ โกตันยังวัยห้าสิบหกสิบ ในขณะที่โจนาธานเนี่ยน่าจะหลักร้อยแล้ว แต่ยังดูหนุ่มอยู่ แล้ววันที่น่าจะมาก่อนโจนาธานเนี่ยประมาณสักตีถ้าว่าสามสิบปีอย่างเงี้ยถ้ากินยาอายุวัฒนะผู้เฒ่าเต่าก็น่าจะมีอายุประมาณ หนึ่ง ร้อยสามสิบ สี่สิบอะไรอย่างนี้นะอืมชื่อผู้เฒ่าเต่ามันก็ ในเรื่องดราก้อนบอลก็อายุยืนมากร้อยกว่าปีขึ้นไปทั้งนั้นอือหือ นี่ก็เริ่มเข้าเขาแล้วนะ ว่ายาอายุวัฒนะเนี่ยอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ และ เอ็น พี ซี ในเกาะเต่ามีหลายส่วนที่ ที่ไม่มี quest คือผมเข้าใจนะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันไม่เอา quest มาเดี๋ยวต่อไปผมจะไปนั่งทำเซิร์ฟนอกแล้ว ไอ้ quest ที่ยังไม่เข้าไทยหรือไทยไม่เอาเข้าเนี่ยผมเข้าใจ เอ็น พี ซี มันก็ไม่ add ด้วยซ้ำ แล้วมีหลาย quest bug แต่ เอ็น พี ซี ที่ add เข้ามาแล้วกลับไม่มี quest เนี่ยสิ มันน่าสงสัย quest ของหลายเมืองนะที่ผมพูดเลย มันมีเหมือนจะปูทางให้ quest แต่ไม่ได้ทำต่อให้จบ อย่างเช่นเกาะเรือล่มอันนี้ เอ็น พี ซี ก็มีเดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปให้ฟัง เอ่อ เอ็น พี ซี พวกนี้ก็เป็นทหารอาทหารพวกนี้อาจจะมี quest แต่หลายอย่างหลายจุดที่คุยได้ในเกาะเต่าเนี่ย มันเป็น เอ็น พี ซี โดดเดี่ยวก็คือคุยปุ๊บมีเครื่องหมายว่าให้กดปิดโดยที่ไม่มีอะไรต่อ ผมว่าความลับในเกาะเต่าเนี่ยยังมีอีกเยอะมาก เราก็คงต้องได้แต่รอทีมงานเขาอัปเดต quest ที่น่าสนใจต่อไปเพราะว่าตอนนี้ เหมือนเขาจะอัปเดตไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ทุกอย่างที่ปูเรื่องมาใน patch เก่าๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอีกแล้ว แล้วก็ และดูสิครับสิ่งหลังจากที่การฝ่าฟันมา ฝ่าฟันเดิน quest มาชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามสุดท้ายมาชั้นสี่เกือบตายไปก็หลายรอบ ดู ดู item ที่ได้รับ ไม้ผี นี่นี่ผมแบบว่าอึ้งมากยืน ยืนงงแบบ กดคุยยิกๆเผื่อมันจะมี item quest ชิ้นสองให้ เซ็งเลยทีเดียว เอาละครับแล้วก็ได้เวลากลับเมืองกับโกตันบูนะครับ พอกลับเมืองมาแล้วก็ เอาละครับอย่างที่ผมพูดเอาไว้เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องเรือล่มเกาะเรือล่ม Sunken Ship นะครับ เอ่อ เอ็น พี ซี ที่ผมเจอในตอนนี้ไปทำ quest Turtle Island เนี่ยคือผมไม่ได้เดินทั่วเมืองนะผมแค่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เออเจอ เอ็น พี ซี ก็กดคลิกคุยเล่นตามนิสัยผม ไอ เอ็น พี ซี คนหนึ่งอ่ะผมเคยเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เกมแรกเปิดแรกๆแล้ว ก็คือชายแก่ขี้เมา แต่ไอคุณผู้หญิงคุณป้าคุณยายเนี่ยอืม ผมว่าน่าจะเข้ามาตอนช่วง high class เพราะคุณป้าคนนี้แกบอกว่า อยู่ เมืองอันเบอร์ต้าเคยเป็นเมืองที่สงบสุขนะแต่จู่ๆวันหนึ่งอ่ะ ก็มีเรือผีสิงเรือปีศาจ พุ่งขึ้นมาชนโผล่ขึ้นมาแล้วก็อยู่ข้างๆอันเบอร์ต้า ทาง เมืองเนี่ยส่งทหารส่งกองกำลังเข้าไปเยอะแยะมากมายไปพิสูจน์ แต่ก็เจอแต่เพียงผีปีศาจผีดิบในเรือ สุดท้ายทางเมืองก็ต้องสั่งห้ามทุกคนเข้า แล้วอยู่มาวันหนึ่งไม่รู้ว่าบริษัท Cool Event Corporation เนี่ยก็คือ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ใส่ชุดพีชอ่าชุดไฮพีชสีแดงผมยาวสีทองเนี่ย อ่านั่นแหละ ไอตัวเนี้ยไม่รู้มันไปรู้ข่าวลือนี้ได้ยังไงอยู่ๆมันก็มาเอาจ่ายเงินก้อนโตให้กับทางเมืองเลยแล้วบอกว่าทางเรือเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอจัดการเองแล้วก็ส่งนักผจญภัยเข้าไป ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันน่าจะมี quest อยู่แต่ ไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มอีกทีหรืออาจจะเป็นแค่ คำพูด ที่แบบบอกเล่าตำนานเฉยๆก็ได้แต่มันดูน่าสนใจมากซึ่ง Cool Event Corp เนี่ย เข้ามาช่วงก็ถ้าจำไม่ผิดก็แถวๆประมาณ High Class อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นอะ Cool Event ไม่มีเลยแบบว่า เอ็น พี ซี บริษัทมีเจ้าเดียวคือ Kafa Corporation อ่า ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้พูดถึงตอนที่ Cool Event Corp เข้ามาแล้ว ส่วน เอ็น พี ซี ชายแก่ขี้เมาคนนี้เขาจะบอกว่าเขาอ่ะเคยเป็นลูกเรือของเรือโจรสลัดที่มีชื่อว่า Going Merry กัปตันของเขานั่นนะมีความที่แบบว่าเก่งกาจมากฟันดาบ ถ้ามีศัตรูยืนอยู่สามคนฟันดาบโดนคนเดียวอีกสองคนจะตัวติดไฟขึ้นมา พอเขาบอกว่าคิดคิดดูแล้วเนี่ยกัปตันอาจจะใช้ดาบเวทมนต์ก็ได้ สุดท้ายเรือของพวกเขาก็ล่มและชายแก่คนนี้ก็รอดมาคนเดียวเขาคิดถึงกัปตันของเขามาก อืม ถ้าดูเนี่ยไอเนี้ยไอนี้เลยนะเนี่ยมันคือเรือล่มชัดๆมันคือ Sunken Ship เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยอยู่กับเกมนี้มาตั้งแต่ก่อนเรือล่มเข้าผมจำได้ผมเคยกดเดินคุยเล่นอยู่สมัยก่อน แล้ว ถ้าคิดโยงอีกทีเนี่ย ไอเรือผีสิงดาบเวทมนต์เนี่ย จะต้องนึกถึง Pirate of the Caribbean ภาคสี่ที่มันจะมีกัปตันคนหนึ่งที่ใช้ดาบเวทมนต์ได้ควบคุมเรือควบคุมอะไรอย่างนี้ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งผมว่าตัวชายแก่ขี้เมาเนี่ยน่าจะเป็น เอ็น พี ซี ที่บอกเล่าเรื่องราวเฉยๆแต่ แต่นะ ถ้าดูจากแพทล่าสุดของ Ragnarok ที่เป็นย้อนเวลาไปในอดีตไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่า เราอาจจะสามารถย้อนเวลาไปเล่น quest ต่างๆในอนาคตหรือในอดีตได้อย่างเช่นว่าอ่ะย้อนไปปั๊บ ย้อนเวลาไปปุ๊บนี่คือเกาะหัวกะโหลกเกาะบาบิลัน เกาะที่มันเขียนว่าเบียรันแต่คนอ่านว่าบาบิลันกันนั่นแหละ ย้อนไปปั๊บในเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันมีเมืองอยู่ใต้เกาะ ทำไมมันมีเหมือนตัวเทพโพไซดอน มีเมืองที่ล่มสลายอยู่ มันอาจจะย้อนเวลากลับไปได้ว่านี่สมัยก่อนนะเมืองนี้ชื่ออ่าสมมติชื่ออ่ะเมืองนี้ชื่อแอตแลนติส นี่คือเมืองแอตแลนติสมี เอ็น พี ซี นู่นนี่นั่นทำ quest ทำ quest จุดหมายใน quest นี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะมี อ่า เจ้าสมุทรมาเจ้าสมุทรตัวนี้ชื่อว่าอะไรดี คาเคนหรือโพไซดอนก็ได้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวคาเดี๋ยวคาเคนจะบุกมาที่เมืองเราแล้วมาทำลายเมืองเราเราขอให้ผู้กล้าท่านเนี่ยช่วยจัดการช่วยเราต่อสู้กับคาเคน นี่ก็เป็นไปได้ โดยตัว quest จะให้เราสู้กับคาเคนเพื่อปกป้องเมืองบาบิลันไว้ให้ให้คงอยู่ต่อไป เสร็จแล้ว เราก็กลับมาในโลกปัจจุบัน ก็คือในสภาพที่เมืองบาบิลันล่มสลายไปแล้วอย่างนี้มันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างหรือว่าอย่างเช่นว่าย้อนเวลากลับไปก่อนที่ เรือล่มจะเกิดขึ้นอย่างเช่น Sunken Ship เนี่ยเกาะเกาะเล็กๆเกาะเนี่ย เมื่อก่อนมันเคยเป็นฐานบัญชาการของโจรสลัด แล้ว ก็จะมีเรือ Going Merry ของกัปตันเด็กอยู่มีชายแก่ขี้เมาในสมัยยังหนุ่ม อ่าตัว quest ก็จะบอกว่านี่นะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นเอ่อเรือ Going Merry ที่จอดอยู่ที่เกาะเนี่ยเป็นฐานบัญชาการอ่ะ ได้ออกไปสู้รบแล้วเจอกับเรือแบ็คเพร์ลของกัปตันแจ็คสเปโร่อ่าแล้วก็ได้เกิดการต่อสู้กันแล้วก็อาจจะมีพวกเทพโพไซดอนอะไรมาถล่มเรือแล้วก็ ให้เราช่วยภารกิจดำเนินการในภารกิจนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ของรางวัลไปตามระเบียบอ่ามันก็เป็นไปได้นะถ้าเกิดว่าคิดตามการมโนแล้วก็ตาม patch ล่าสุดของเกมแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ อืม จบเรื่องของ Turtle Island แล้วก็เกาะ Sunken Ship ไปแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ เรื่องหน้าเรื่องหน้าเป็นอะไรดีอ่ะ อืมช่วยกันคอมเมนต์บอกแล้วกันเดี๋ยววันนี้ก็ผมลาไปก่อนแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ